ร้านนครรังนกสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมเครื่องเสียงรุ่น บี แซด สามสาม จากแบรนด์ Nest Pro กันค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือสามารถเล่นได้สองเสียงพร้อมกันเลย จะใช้เป็นเสียงนอกหนึ่งเสียง เสียงในหนึ่งเสียง หรือจะเป็นเสียงในสองเสียง ชั้นละเสียงแยกกันก็ได้ค่ะ เพราะตัว Nest Pro BZ สามสาม รุ่นนี้นะคะ จะมีให้เลือกถึงสอง player ด้วยกัน มีช่องเสียบ ยู เอส บี และ เอส ดี card แยกกันสองช่อง ในแต่ละ player จะมีให้เลือกสอง Channel ควบคุมได้อิสระเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้สามารถเดินสายเมนลำโพงได้สี่เส้น ในแต่ละเส้นรองรับลำโพงเปียโซได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ซึ่งทั้งสี่เส้นรวมกันจะรองรับลำโพงเปียโซได้ถึง หกร้อย เปียโซเลยค่ะ ด้านข้างจะมี Volume Display บอกระดับเสียงที่เราเปิดอยู่และ Output Level ให้ดูด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีพัดลมระบายความร้อนในตัว ช่วยให้เครื่องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานอีกด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับเครื่องเสียง Nest Pro BZ สามสิบสาม รุ่นนี้เลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางการติดต่อของร้านนครรังนกได้เลยนะคะ ร้านเรายังมีเครื่องเสียงให้เลือกอีกมากมายหลายรุ่น และอุปกรณ์บ้านนกต่างๆ คิดถึงอุปกรณ์บ้านนกต้องคิดถึงนครรังนกนะคะ